ธรรมะก็เลยดูเหมือนเป็นของไกลตัวในยุคของพวกเรา แต่ที่แท้แล้วธรรมะเนี่ยเป็นของที่คู่ควรกับชีวิตพวกเราทุกคนเลย นะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราความทุกข์ที่มันทุกข์มานานเนี่ยมันเบาบางลงได้ ท่านสอนเราท่านสอนให้เราคลี่คลายทุกข์ นะ ธรรมะของพระเจ้า เรียนรู้ทุกข์เห็นต้นเหตุแห่งทุกข์คลี่คลายความทุกข์ลงไป ด้วยการปรับความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงเนี่ยนะ เนี่ยธรรมะของพระเจ้า แต่ในยุคของพวกเราเนี่ย มันผสมผสานกันไปมั่วซั่วไปหมดนะ เป็นเรื่องมูบ้างสายมูบ้างสาย พิสดารไปหมดอะ เราก็ไม่รู้เลยว่าแล้วจุดมุ่งหมายคืออะไรกันแน่ สับสนไปหมด นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักเป้าหมายตัวเองชัดทางก็จะปรากฏเหมือนกันนะ ถ้าเรารู้ว่าธรรมะที่เราศึกษาเนี่ยมีเป้าหมายว่าเป็นอย่างไร ทางก็จะปรากฏแก่พวกเราเหมือนกัน